สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุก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 เลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้เลยนะครับเจ็ดกับแปดนะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับแต่คู่เจาะหายนะเข้าเฉพาะเด่นนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับ จบเลยครับตามนี้เลยนะครับนี่นะครับ ครับตามนี้นะครับเจ็ดพันนะครับโอเคครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้รวยๆเฮงๆเฮงๆนะครับครับ ครับ